สวัสดีครับผมบอยรถสวยมือสองนะครับอีกหนึ่งรถเด่นแนะนำนะครับกับพิกัดขนาด 2.0 นะครับเป็น MERCEDES BENZ C350e Plug-in Hybrid รถเด่นปี 2016 หนึ่งในรถเด่นน่าใช้นะครับรายละเอียดดีเดี๋ยวผมพาดูรายละเอียดตัวรถนะครับ เดี๋ยวเริ่มกันที่ด้านหน้าของตัวรถเลยนะครับตัวรถเป็นสีเทานะครับสวยๆตัวรถโครงสร้างเดิมหมดนะครับ โคมไฟหน้าเป็นแบบ Full LED และแบบอัจฉริยะนะครับปรับ ตามองศาการเลี้ยวนะครับ กระจังหน้าสวยๆนะครับ อันนี้เป็นรุ่น Exclusive นะฮะ หนึ่งในรถเด่นน่าใช้เลยนะฮะ ล้อแม็กสวยๆจากโรงงานนะครับขอบ 18 นิ้วนะครับ ตัวรถโครงสร้างเดิมหมดนะครับเหลี่ยมสันรถคมชัดหมดเลยนะฮะเดี๋ยวผมพาดูรายละเอียดตัวรถรอบคันก่อนนะฮะ หนึ่งในรถเด่นน่าใช้นะครับเครื่องเป็นขนาด 2.0 นะครับบวกมอเตอร์ไฟฟ้านะฮะ เรียกว่าสมรรถนะอัตราเร่งดีเลยนะครับ ไซส์ก็ขนาดกำลังดีนะครับไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ อีกมุมหนึ่งสวยๆของเขานะครับกับ Mercedes-Benz นะครับ C350e Plug-in Hybrid นะฮะ ด้านท้ายสวยๆนะครับ ท่อเสียคู่ไฟท้ายด้านหลังเป็นแบบ LED นะฮะ ตัวรถโครงสร้างเดิมหมดนะครับ เหลี่ยมสันรถนะครับเสน่ห์รถคมเรียกว่าครบหมดเลยนะฮะ นี่เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับด้านข้างของเขานะครับ ใครหารถซีดานนะครับขนาดเครื่อง 2.0 ขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปสมรรถนะดีนะครับยี่ห้อนี้ไม่ต้องพูดถึงแล้วนะครับอันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับสวยๆของ Mercedes-Benz นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนเด็ดด้านในนะครับออปชั่นเยอะมากนะครับคุ้มค่านะครับ แล้วก็ราคาตอนนี้เบาๆแล้วนะครับป้ายแดง2ล้านกว่าเดี๋ยวไปดูด้านในกันครับ เริ่มกันที่แผงข้างประตูนะครับเป็นแบบ two tone นะครับ รายละเอียดดีไม่มีริ้วรอยนะครับ สวิตช์ control ต่างๆครบหมดนะฮะพร้อม memory 3 จุดนะครับกับเบาะนั่งนะครับ แล้วก็ตัดด้วยลายไม้นะครับวัสดุแผงข้างเป็นหนังนะครับที่เท้าแขนนะครับ เรียกว่าวัสดุพรีเมียมอยู่แล้วนะครับสำหรับความเป็นเบนซ์นะฮะ พวงมาลัย3ก้านทรงสปอร์ตนะครับ ช่องแอร์แบบกลมนะฮะ แล้วก็ตัดด้วยลายไม้เบาะหนังทั้งคันนะครับสวยๆนะครับ ผ้าหลังคาสะอาดๆนะครับหนึ่งในรถเด่นน่าใช้นะครับรายละเอียดดีนะฮะ ตัวเบาะปรับชักน่องได้นะครับ เบาะหนังเรามาดูในส่วนด้านท้ายกันนะครับ ด้านท้ายเช่นกันนะครับแผงข้างประตูตกแต่งเหมือนด้านหน้านะครับเป็นแบบ two-tone แล้วก็ตัดด้วยลายไม้ สวิตช์ control เป็นสีบรอนซ์หมดนะครับมือจับประตูเป็นสีบรอนซ์นะฮะ ด้านหลังเบาะหน้าสวยๆนะครับพร้อมช่องแอร์นะครับ เรียกว่าหนึ่งในรถเด่นน่าใช้เลยนะครับคุ้มค่าในราคานะครับป้ายแดง2ล้านกว่านะครับ นี่นะครับเบาะหนังนะครับไม่มีช้ำเลยนะครับ ในรถเด่นน่าใช้เดี๋ยวผมพาไปดูของการทำงานของระบบไฟฟ้าในรถแบบคร่าวๆกันนะครับเดี๋ยวเรากลับไปที่ด้านในกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็มาที่ด้านในนะครับเดี๋ยวผมปิดประตูรถก่อนนะฮะ ตอนนี้ผมสตาร์ทรถแล้วนะครับอยู่ในโหมดที่อะไรก็พร้อมแล้วนะฮะ มาตรวัดนะครับเป็นแบบทรงกลมเรืองแสงแล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะเป็น digital display ขนาดใหญ่เลยบอกข้อมูลต่างๆของตัวรถนะครับ เกียร์เป็นแบบระบบไฟฟ้านะครับเกียร์คอแล้วนะฮะ พวงมาลัย3ก้านทรงสปอร์ตพร้อมระบบ multifunction นะครับ เบาะปรับไฟฟ้านะครับพร้อมชักน่องนะครับมีที่ปรับรองน่องได้นะครับให้ความสบายเลยครับในการขับขี่ทางไกลและทางใกล้นะครับพร้อม memory นะครับ3ตำแหน่งนะฮะ วัสดุดีการตกแต่งดีเลยครับช่องแอร์เป็นแบบทรงกลมนะครับ แล้วก็ยังมีนาฬิกาอนาล็อกนะครับเป็นหนึ่งในเสน่ห์ของ Mercedes-Benz นะครับ ปุ่ม control ต่างๆนะครับเรียกว่าใช้งานได้ครบหมดนะครับ วัสดุอุปกรณ์นะครับ วัสดุระดับพรีเมียมอยู่แล้วนะฮะ หนึ่งในความคุ้มค่าน่าใช้นะครับ คอนโซลหน้าไม่มีริ้วรอยเลยนะฮะ น่าใช้นะครับออปชั่นมาเต็มหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของเครื่องยนต์นะครับว่ามีรายละเอียดไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราออกไปที่ด้านนอกกันอีกทีหนึ่ง มาดูในส่วนของเครื่องยนต์นะครับแบบที่บอกไปตัวรถโครงสร้างเดิมหมดนะครับไม่มีชนหนักนะครับ แล้วก็ไม่มีพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำอะไรนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดไปเรื่อยนะครับ ฝากระโปรงหน้าเดิมหมดนะครับเครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตรนะครับพ่วงเทอร์โบนะครับบวกมอเตอร์ไฟฟ้านะครับทั้งเครื่องยนต์แล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้านะครับรวมกันได้อยู่ประมาณ270 กว่า70 กว่าม้านะครับแรงบิดประมาณ600 นิวตันเมตรนะฮะเรียกว่าแรงเพียงพอเลยนะครับทั้งการใช้งานแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับหนึ่งในรถเด่นน่าใช้เลยนะครับสำหรับ C350 Exclusive Plug-in Hybrid นะครับรถเด่นปี 2016 เดี๋ยวผมถอยให้ดูภาพรวมรายละเอียดตัวรถแล้วก็เดี๋ยวสรุป คร่าวๆกันอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมปิดฝากระโปรงหน้าก่อน นะครับ โอเคครับผมวันนี้เป็นภาพรวมนะครับของ C350e นะครับ Plug-in Hybrid นะครับรถเด่นปี 2016 นะครับจากค่าย Mercedes-Benz นะฮะ เป็นรถซีดานนะครับขนาดเครื่อง 2.0 ที่น่าใช้ตัวหนึ่งนะฮะราคาตัวรถในป้ายแดงอยู่ 2 ล้านกว่านะครับวันนี้นะครับราคานะครับสบายๆเบาๆอยู่ที่ล้านกับ 50,000 บาทนะครับสนใจเนี่ยสอบถามเพิ่มเติมนะครับ 089-770-8854 ผมบอยรถสวยมือสองเนี่ยขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ